ผมจากบริษัทitokinเทคโนโลยีจำกัดนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวเครื่อง Drop Tester นะครับหรือเครื่องทดสอบแรงกระแทกชิ้นงานครับ ตัวนี้เป็นตัวโมเดล แอล อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์ สอง สอง D นะครับผมตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้ถึง สองร้อย กิโลกรัมนะครับ และ drop ได้ความสูงที่ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิเมตรนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูภายตัวเครื่องกันนะครับผมตัวนี้เป็นตัวจับชิ้นงานนะครับ เป็นตัวประคองชิ้นงาน ส่วนตัวสีดำๆนี้นะครับ เป็นงาสำหรับไว้วางชิ้นงานนะครับผม อ่า ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนทำให้งายกชิ้นงาน ยกตัวจับวางชิ้นงานนะครับ ขึ้นไปด้านบนนะครับผม เรามาลองดูที่ตัว control กันนะครับ ตัวนี้นะครับใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับผมเป็นไฟบ้านปกติและใช้ลมนะครับในการ move ขึ้น move ลงของตัวเครื่องนะครับผม อ่า ต่อไปนะครับ ตัวเครื่องที่มานะครับ ก็จะมีรีโมทนะครับ เป็นรีโมทควบคุมแบบ manual นะครับผม แล้วก็มีตู้ control แบบ auto นะครับ อ่า เรามาดูที่รีโมทก่อนนะครับ รีโมทนะครับผมเดี๋ยวหันไปทางตัวเครื่องนะฮะ มีปุ่ม up ปุ่ม down ปุ่ม position ปุ่ม stop นะครับ ปุ่ม up ก็คือกดขึ้นนะครับ คือเลื่อนขึ้นนั่นเองนะครับผม ปุ่ม down ก็คือลงนะครับผม แล้วก็ position ก็คือการกลับไปที่จุดเริ่มต้นนะครับ หรือตามระยะที่เราตั้งนะครับผมก็ปุ่ม stop ก็คือปุ่มหยุดนั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับ มาดูตู้ควบคุมนะครับ อ่า พอเปิดเครื่องมานะครับ อันนี้เป็น emergency นี้ปุ่มเปิดปิดนะครับ พอเปิดเครื่องขึ้นมาครับ หน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนสัมผัสง่ายนะครับ เปิดหน้าจอขึ้นมาปุ๊บจะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมก็มีเลือกภาษานะครับ เป็นอังกฤษกับจีนนะครับ ภาษาอังกฤษกับจีน แล้วเราจะเข้าไปที่หน้าต่างควบคุมนะครับให้กด enter system นะครับ ผมใส่รหัสเข้าไปนะครับ อ่าพอใส่รหัสขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาที่หน้าต่างนี้นะครับ หน้าต่าง auto screen นะครับ ผมคือ อ่า ตัวนี้คือ drop delay นะครับ ก็คือการ เมื่อเรากด drop ปุ๊บ ตัวเครื่องจะ delay สามวิถึงจะทำการปล่อยชิ้นงานลงมานะครับ ผมเราสามารถตั้งค่าได้นะครับ แล้วก็ set height นะครับ ก็คือการ drop ที่ระยะความสูงเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เราก็สามารถตั้งได้นะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับ current height ก็คือการดูค่าระยะแบบ real time นะครับผมถ้าเรากด up นะครับผม หน้าจอก็จะขึ้นนะครับ กด down หน้าจอก็จะลงตัวเลขนะครับ ต่อไปนะครับ Home Coming ก็คือการกลับจุดเริ่มต้นนะครับ อ่า Home Coming คือการกลับจุดเริ่มต้นนะครับผมดูที่ศูนย์ศูนย์นะครับ เนี่ยผมกด up นะครับ อ่า จะมีตัวเลขขึ้น ถ้าเรากด Homecoming ตัวเครื่องจะกลับไปที่ศูนย์ศูนย์นะครับ Drop Drop Position นะครับผม Drop Position คือการดันตัวนี้นะครับผมเดี๋ยว คือการดันตัวนี้นะครับผมเข้ามาชนงายกชิ้นเพื่อจะยกชิ้นงานขึ้นไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับ ตอนนี้ตัวงายังไม่ชนนะครับผม อ่าแล้วผมลองกด Drop Position นะครับ พอกด Drop Position เห็นไหมครับ มันจะดันเพื่อยกงาขึ้นมาด้วยเวลา test นะครับผมต่อไป อ่าเนี่ยครับนะครับ จะขึ้นจุดสีแดงนะครับผม ต่อไปนะ position start ก็คือการขยับ move ขึ้นเพื่อไปตามระยะที่เราตั้งนะครับ ผมผมตั้งหนึ่งร้อยมิลแล้วกด position start นะครับ สังเกตตัวเลขนะครับ อ่า จะขึ้นไปที่หนึ่งร้อยมิลพอดีนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็คือการ drop นะครับผม เดี๋ยวผมลองกด drop เลยนะครับ ปึ๊บ อ่า มันก็จะถามว่าเรา drop ต้องการ drop ใช่ไหม มีกดออกกับกด drop นะครับ เราผมกด drop เลยนะครับ อันนี้งาขึ้นมาแล้วนะครับผมสมมุติ ที่หนึ่งร้อยมิลนะครับผมหรือสิบเซนนะครับ อ่า อันนี้ผมกด drop นะครับ มาดูที่ตู้ control ก่อนครับ เนี่ยครับ ดูเวลารีรีนี่นะครับ ปุ๊บ จะนับถอยหลังนะครับ ปุ๊บ อ่า นี่เรามาลองกันใหม่ครับ อันนี้ผมมีตัวอย่างชิ้นงานนะครับ เป็นกล่องนะครับผม อ่า อันนี้เป็นกล่องชิ้นงานนะครับผม อันนี้เป็นตัวประคองชิ้นงานนะครับ ปุ๊บ อ่า เราปรับระดับให้มันได้กับกล่องพอดีนะครับ เราก็ประคองชิ้นงานนะครับ เพื่อไม่ให้ชิ้นงานขยับนะครับ เวลากดทดสอบนะครับผม ต่อไปครับ อ่ากด position start นะครับ เพื่อให้กล่องขึ้นไปนะครับ ที่ระยะหนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะครับผม ต่อไปครับผมลองกด drop นะครับ ตัวเครื่อง delay สามวินะครับ อ่า นะครับ การใช้งานของตัวเครื่องนะครับ ประมาณนี้นะครับผม อ่า อีกนิดนึงครับ ตัวเครื่องเนี้ยจะมีทั้งโหมด auto นะครับผมก็คือเราเซตค่าเพื่อให้ตัวเครื่องทำตามระยะที่เรากำหนดนะครับ กับ manual นะครับ manual ก็คือเหมือนรีโมทเลยครับ ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ แต่จะมีตัวเสริมลงมาคือ servo abnormal reset นะครับ คือการกดเมื่อมอเตอร์ส่งเสียง alarm นะครับผม ที่เหลือทุกอย่างอันนี้ list นะครับ ขึ้น down ลงนะครับ homecoming คือกลับไปจุดเริ่มต้นนะครับผม drop ก็การดันตัวงานนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็คือการ ทดสอบชิ้นงานปล่อย drop tester นะครับ home ก็คือกลับไปหน้าแรกนะครับ ก็การใช้งานของตัวเครื่องมีเท่านี้นะครับผมหากท่านใดสนสนใจหรือมีคำถามเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อได้ที่บริษัท itokin2000 จำกัดนะครับ หรือสายด่วนโทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด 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 สอง เจ็ด เจ็ด ดับเบิลยู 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 itokin2000 นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอ จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ